มาต่อ part สองกัน part แรกเราจะคำนวณ เอ่อ Sta Offset แปลงเป็นค่าพิกัด N E แต่ part สองนี่จะแปลงกลับด้วยการเอา N E จาก part ที่แล้ว มาแปลงเป็น Sta Offset ให้มันได้ตัวเดิม มาดูกัน เราจะมี N E จาก part ที่แล้ว ขั้นแรก หา ระยะ ระยะคือ square root diff n กำลังสอง diff e กำลังสอง ตัวเนี้ยจะหาระยะมา จากผมจะให้ตัวเนี้ยเป็น เป็นจุด ที่ต้องการหา คือจุดที่ต้องการหา มาระยะมาหาระยะกับจุด O จุด O นี่คือจุด center ของโค้ง การคำนวณนี่เป็นเป็นรูปแบบวงกลม จะอยู่ตรง center ของโค้ง นี่ ส่วน ค่าพิกัดของ O ก็ตาม part ที่แล้วว่าคำนวณยังไง ก็ลองไปย้อนดู part ที่หนึ่ง พอเราได้ ระยะ จาก พิกัดที่ต้องการหาไปหา O แล้ว เราต้องมี ค่า azimuth ตัวนี้ตามจริงไม่ต้องเขียนมาก็ได้ จะคำนวณตรงที่อื่นก็ได้ แต่ผมใส่มา ก็คือ azimuth O ก็คือตัวนี้ตัว O ไปหา azimuth P C ก็คือโดยการคำนวณคำนวณยังไง ก็คือ นี่ เอาพิกัด N E ของ O คำนวณไปหาพิกัด N E ของ P C จะได้ค่า azimuth O ไปหา P C ขั้นต่อไป azimuth O ไปหา azimuth P azimuth P มันเป็น azimuth point ที่ ต้องการหา ก็คือพิกัด O พิกัด O N E O คำนวณมาหาต้องการเอ่อต้องการที่จะหา ค่าพิกัดตรงนี้ สูตรก็นี่ อันนี้ผมจะ ยกให้ดูก็คือ a tan arc tan กำลังสอง arc tan สอง ตัวนี้ ตัวนี้คือ b สิบหก b สิบหก ก็คือ นี่ n ของ o ลบกับ e ของ point ที่ก่อนต้องการหา แล้วก็ e ลบ e คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบหารด้วย pi บวกหนึ่งร้อยแปดสิบ จะได้ พิกัด เอ่อ จะได้ azimuth จาก O ไปหา พิกัด N E ที่เราต้องการหา ขั้นตอนต่อไป เอาพิกัด เอา ขอไป เอา azimuth จาก พิกัด O ไปหา พี ซี ลบกับ azimuth พิกัด O ไปหาจุดที่เราต้องการ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ เห็นไหมเส้นแดงสองเส้นเนี่ย ให้เห็นที่ชัดมันจะเป็นอย่างนี้ นี่คือมุมนี้ เราจะเราหาสมมติสองอันนี้ กับ point สมมติเป็น point นี้นะตัวนี้สมมติเป็น point นี้ ตัวนี้นะ สมมติ เราจะเอา สมมติสองตัวนี้มาลบกัน แล้วก็ช่องนี้ทำไมผมต้องใส่ เอ บี เอส บี เอ บี เอส ก็คือใส่เพื่อที่ให้เลขไม่ติดลบ สมมุติเราจะเอาตัวนี้น้อยกว่าลบตัวนี้ เลขตัวนี้ก็ไม่ติดลบ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือการ การกำหนดสูตรว่า if ก็คือ if ตัวเนี้ย ถ้ามันเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะ ให้เอา สามร้อยแปดสิบ ลบ แต่ถ้าไม่ก็ให้มันเป็นตัวนี้ อันนี้ก็ต้องกำหนด กำหนดไปก่อน พอได้ ช่องนี้เสร็จ เราก็แปลง แปลงสมุดจากช่องเนี้ย มาเป็นเรเดียน นี่แปลงเป็นเรเดียน หรือช่องนี้ไม่ต้องทำงี้ก็ได้ อาจจะทำงี้ก็ได้ เรเดียนนี่ก็ได้ เหมือนกัน เป็นเรเดียนนี่ก็ได้ จะได้เขียนง่ายๆ ตัวนี้ ซี แอล length curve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  คือเอา เอ่อ ค่า radian ตัวหน้า มาคูณกับ บี สี่ บี สี่ คืออะไร บี สี่ คือ R ก็คือตัวนี้ เราตัวนี้มาคูณ R R ของโค้งตัวนี้ เนี่ย R R คือ หนึ่งพัน เรากำหนด จากโจทย์กำหนด R คือ หนึ่งพัน เราก็จะได้ค่า แอล สี่ การหา stay ก็ง่ายแล้วทีนี้ เอาค่า แอล สี่ ไปบวกกับ stay เริ่มต้น stay เริ่มต้นนี่จะเป็น stay พี ซี stay พี ซี stay พี ซี เราจะได้ stay ที่เรา ต้องการหาก็คือ พิกัดตัวไหนนี่ตัวนี้ เราจะได้ stay ที่เราต้องการหา ส่วน offset offset ง่ายๆก็คือ เอาระยะ เอาระยะที่เราหาตั้งแต่แรกอะจากจุด เนี่ยมาหา O เนี่ย ไปลบกับ R เอา R ตั้ง ลบกับระยะ มันจะได้ค่า offset ทำไมถึงต้องเอา R มาลบ สังเกตตัวนี้ R R ตรงนี้ คือระยะจาก พี ซี มาถึงจุด O อะ R ตรงนี้เท่ากับ หนึ่งพัน เมตร หนึ่งพัน เมตร ก็คือระยะเนี้ย คือ หนึ่งพัน เราก็คิดจากจุดเนี้ย เราก็เอา R จุด เอา R เนี่ยมาลบกับระยะที่เราหาจุด จุดเนี้ย จุดช่องเนี้ย ถ้าสมมุติว่ามันเป็นฝั่งบวก มันก็คือโค้งไหน ก็คือ R มันเยอะกว่า มันอยู่ด้านใน แต่ถ้ามันถ้ามันเป็นค่าลบ ก็จะอยู่โค้งนอก ซึ่ง R มันน้อยกว่า ถ้ามันเกินเนี่ย อันนี้มันไม่เกินพัน มีเก้าเก้าก็ไม่เกินพัน ถ้าเกินพัน ถ้าเกิดค่า ระยะตรงเนี้ยเกินพัน offset ตรงเนี้ยจะเป็นลบ มันจะอยู่โค้งนอก แล้วก็ ธรรมดาที่ผมทำก็คือ กำหนด ใช้ if กำหนด ว่า ไม่ให้ คำนวณ เกิน พี ซี กับ พี ที ก็ลองดูสูตรเอา ลองไป ลองเอาไป ทำเอง อันนี้อยู่ที่ความเข้าใจของ แต่ละบุคคล offset ก็เหมือนกัน stay offset จบ คำนวณโค้ง Simple Curve โค้งธรรมดา แปลง Stay Offset ให้เป็นพิกัด เอ็น อี แล้วก็แปลง เอ็น อี กลับ ให้มันเป็น Stay Offset เหมือนเดิม ส่วนตัวนี้มันเป็นโค้งขวา แต่ถ้าจะเป็นโค้ง ถ้า จากคำนวณโค้งซ้ายให้มาเปลี่ยนตรงนี้ จำ part หนึ่ง ถ้าเขียน part หนึ่งนะ มันจะดู azimuth ตรงนี้ ช่อง azimuth นี้ ช่องนี้ azimuth ตัวนี้มันจะเป็นบวก ให้เปลี่ยนจากบวกเป็นลบแบบนี้ มันจะเป็นโค้ง โค้งซ้ายทันที เปลี่ยนตัวนี้หนึ่งอัน แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ ค่าพิกัด N E ตัวนี้ ค่าพิกัด N ถ้าถ้าถ้าคำนวณจากสูตรผมก็ใส่ตัวนี้เป็นลบ ลบกับค่า offset มันจะเป็นพิกัดเป็นพิกัดฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นโค้งซ้าย E ก็ทำเหมือนกัน ใส่ลบนี่เลยแค่นี้เลย แต่ถ้าเป็นโค้งขวาก็เป็นบวก ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็บวก แค่นี้โค้งซ้ายโค้งขวา ส่วนโค้งซ้ายก็คำนวณกัน ลองคำนวณไปหาคำนวณ ผมจะลองคำนวณสองหนึ่งเก้าศูนย์อ่ะเอาสักนิดหน่อย ไม่เกินสองร้อยเก้าสองจุดสามห้าใส่มั่วๆลองเอาพิกัดตัวนี้ ลองดูว่ามันจะเท่ากันไหมเท่ากับ โอเค ค่าดิบทศนิยมที่ผิดพลาดสี่หลักห้าหลักหกหลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้าหลัก หลักที่เก้าทศนิยมผิดพลาดหลักที่เก้าก็ไม่มีใครใช้ถึงหลักที่เก้าแค่นี้ก็โอเค ส่วน อี พี สาม จะเป็นการสอนสไปรัลเป็นโค้งก้นหอย การคำนวณพิกัดในโค้งสไปรัลรอดูได้ครับ ขอบคุณครับ